สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้พบกับช่อง You Max สามแปด Channel นะครับผมวันนี้ เราจะพาจำมัมไปยืดแข้งยืดขากันนะครับผม อุตส่าห์ออกดึกแล้วนะ ที่ไหนได้ ทุกคนดูดิครับ ซ้ายขวารถเต็มเลย ผมต้องเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา แล้วจำมัมก็ไม่ใช่ คันเล็กๆ เอาซะเหนื่อยเลยครับ ตรงเมื่อกี้นะครับผมที่ผมสะดุดนะครับผม ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมทุกคนอยู่ดีเบรกเหมือนแบบ คือ เอ บี เอส ทำงานนะครับผมผมไม่ได้สังเกตว่าเมื่อกี้ข้างล่างมันเป็นอะไรนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแผ่นเหล็กนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบมีการก่อสร้างนะครับผมแล้ว เขาดูดน้ำออกมานะครับผมแล้วตรงนั้นมันเป็น น้ำท่วมนิดนึงนะครับผมเหมือนแบบว่าพอล้อเราไปเจอกับแผ่นเหล็กนะครับ แล้วเรากดเบรกหน้า เอ บี เอส ทำงานเลยครับแบบตกใจหน้าเวอร์เลยครับตอนนั้นคือถ้าทุกคนสังเกตตานะครับผมก็จะเห็นมันแบบ ตึกเลยครับเมื่อกี้ก็นั่นแหละครับ ตกใจจริงๆเพราะไม่เคยแบบ โดนเบรกล็อกแบบนี้นะครับผม ก็เส้นที่เราวิ่งวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเส้นรัชดานะครับผมก็ เอาง่ายๆก็คือเหมือนท่องราตรีนะครับผมแต่มันไม่ใช่เนาะ เป็นการที่แบบว่า ยืดเส้นยืดสายนะครับผมเราไม่ได้ใช้รถนานนะครับผมก็ ขี่เล่นๆขี่ไปเรื่อยๆตามภาษานะครับผมก็ นี่พี่เขาทักทายเมื่อกี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับผมน่าจะเป็น ซี เอฟ สามร้อยนะครับผม วิ่งมาเรื่อยๆนะครับผมก็วิ่งเล่นไปเรื่อยครับทุกคนเพราะว่าระยะทางวิ่งวันนี้ก็ ประมาณสามสิบกิโลนะครับผมเราอยากให้มันวิ่งไกลๆนะครับผมรถจอดนานๆมันอันตรายนะครับทุกคน อาจจะเดี๋ยวเสียเดี๋ยวพังอีกนะครับผมก็ขี่ทุกวันเนี่ยรถไม่ค่อยพังนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าจอดเป็นเดือนนี่โอ้โห เดี๋ยวนั่นพังเดี๋ยวนี่พังนะครับผมล่าสุดเพิ่ง service ไป สามหมื่น กว่านะครับผมเช็ควาล์ว เอาสักกระเป๋าร่วงไปเลยนะครับผมก็ดีที่มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะครับ โอเคครับผมไม่ต้องฟังผมบ่นเยอะนะครับผมเหนื่อยเราจะวิ่งเส้นรัชดานะครับผมทะลุศูนย์วัฒนธรรมไปแล้วก็ไปทะลุทาง พระรามเก้านะครับผมแล้วก็เข้าเอกมัยนะครับผมเราจะไปดูว่าเอกมัยสาวๆเยอะไหมครับทุกคนโอเค let's go ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนนเอกมัยแล้วนะครับผมที่เห็นขวามือรถมอเตอร์ไซค์เยอะๆนะครับผมก็จะเป็นข้างหน้านะครับผม เขาจะเป็นร้านเหล้าหรือกึ่งผับอะไรประมาณนี้นะครับผมสังเกตดูซ้ายมือนะครับผมเห็นไหมหลังเยอะๆนั่นก็คือสาวๆหนุ่มๆเขาปาร์ตี้กันเยอะมากเลยนะครับผมจริงๆก็อยากจะแพนกล้องไปนะครับแต่ว่า เกรงใจเขานะครับผมก็โอ้โหแถวนี้ผีเยอะมากเลยครับ ใกล้ฮาโลวีนแล้วนะครับผม คลิปนี้จะ on air ก่อนฮาโลวีนนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมไปตามล่าหาผี ขี่ดูผีแถวแถวสุขุมวิทโอ้โห หนอขาวจั๊วะเลยโอเคนะครับผมก็ ใครอยากให้ผม ตามล่าหาผีแถวสุขุมวิทนะครับผมก็เม้นมาได้นะครับผมโอ้ย ใจละลายโอ้ยเนาะ ครับผมก็ ไปต่อครับพูดไม่ผิดพูดถูกเลยกู <laughs> หมดแล้วนะครับผมถ้าเป็นทองหล่อหรือ เอกมัยก็จะเป็นช่วงนี้นะครับผมที่ผับเยอะนะครับแต่เอาจริงๆวันนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับผม เวลานี้ก็คือจะโอ้โห เต็มเลยครับผมคนจะนี่ขนาดวันธรรมดานะร้านยังเต็มเลยครับ โอเคนะครับผมเราก็ไปกันต่อนะครับผมวิ่งเล่นยาวๆไปนะครับผม อย่าลืมนะครับผมใครอยาก ตามล่าหาผีอีกนะครับผมก็วันฮาโลวีนเม้นมาเยอะๆนะครับผม ผมจะดูยอดเม้นแล้วผมก็จะออกตามล่าให้นะครับผม โอเค let's go เดินทางต่อครับ กรุงเทพก็จะมีหลายเส้นนะครับผมที่เราจะเลือกวิ่งได้ก็แล้วแต่เราจะวิ่งนะครับผมแต่สำหรับผมก็จะเลือกเป็นเส้นทางใหญ่ๆนะครับผมเพราะว่า รถเรามันคันใหญ่นะครับผมมันจะลำบากในเวลาที่ เราจะซอกแซกถ้าสมมุติรถติดนะครับผมก็ถ้าผมจะเลือกไปเส้นใดเส้นหนึ่งก็คือผมต้องคิดก่อนนะครับว่าเฮ้ยรถเราไปได้ไหมรถเราแบบจะลำบากไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้เหมือนเวฟหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเวฟนี่คือมันจะไปได้ทุกทางไม่เวฟเอยฟีโน่เอยสกูปปี้ไอเอยอะไรก็ช่างที่แบบคันเล็กๆอ่ะมันจะไปได้ทุกที่นะครับผมแต่ว่ารถเราเนี่ยมันคันใหญ่ มันเหมาะกับการที่จะเดินทางไกลหรือ touring หรือ เอ่อ adventure เข้าปงเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ในกรณีนี้ที่ผมมาขี่นี่คือ เอ่อเป็นการ warm เครื่องนะครับผมเป็นการเอ่อ ชาร์จแบตไปในตัวอะไรอย่างงี้นะครับผมก็จะจอดอย่างเดียวก็อย่างที่บอกนะครับมันก็เสี่ยงเงินเปล่าๆนะครับผมแล้วก็ ขี่นี่เราต้องเลือกขี่กลางคืนนะครับผมทางโล่งๆนี่ขนาดเลือกแล้วนะครับผมทุกคนก็ยังรถเยอะแล้วก็ มันจะมีบางเส้นทางที่เขาแบบว่า ซ่อมถนนอยู่นะเงี้ยก็อันตรายเหมือนกันนะครับผมก็นี่ขนาดผมขี่ตอน สี่ห้า ทุ่มนะครับผม ตอนหลังเลิกงานก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งอยู่นะครับผมก็ใช้เวลาไป เกือบสองชั่วโมงนะครับผมโอ้โห อารมณ์ดีอารมณ์ดีเออสถานีรถไฟฟ้านี่แบบ ทิสโก้เทคมากเลยนะครับไฟเขานี่โอ้โหเหมือนผับเลย <laughs> เออโอเคนะครับผมคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย